สวัสดีครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ตามสโลแกนครับ เสร็จจากงานหลักมุ่งสู่งานครัวครับผม วันนี้ได้ปลานิลครับ เสนอเมนูฉู่ฉี่ปลานิลครับผม ตัวบักใหญ่เลยครับ ส่วนผสมก็มี พริก แกง ใบมะกรูดกับพริกหยวกหั่นครับ หั่นซอย ก็ใบกะเพรานิดหน่อย น้ำตาลทราย กะทิครับ แล้วก็ แล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆครับ เดี๋ยวเราอีกอย่างหนึ่งคือมะขามเปียกนะครับ รอน้ำร้อนเดือดก่อนครับ แล้วเราจะมา เอาปลา ไปทอดก่อนนะครับ โรยเกลือนิดหน่อยครับ รสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลยนะครับ แล้วเราจะนำปลาไปทอดกันนะครับ ครับมาดูตรงกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ รอให้น้ำมันเดือดนะครับผม น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราเอาเกลือใส่นิดนึงครับ เพื่อจะไม่ให้ปลาติดกระทะครับ แล้วเราเอาปลาใส่ลงไปนะครับ ทอดเป็นอย่างนี้ทอด ทอดจนกว่ามันจะสุกนะครับ แล้วก็ติดตามตอนต่อไปครับ นี่ครับแล้วเราจะกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ กระทะลูกเล็กเกินไปครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะสุกครับ พอสุกได้ที่แล้วครับแล้วก็ปิดแก๊สครับ นี่ครับ สีสันน่ากินไหมครับกระทะมันลูกน้อยไปหน่อยครับปลาตัวใหญ่ นี่ครับ แล้วเรามาชมขั้นตอนต่อไปนะครับผมโปรดติดตามครับ นี่ครับ เสร็จไปขั้นตอนหนึ่งครับและอีกขั้นตอนต่อไปครับทำ พริก ราดครับเดี๋ยวเราเราไปทำกันเลยนะครับ ปิดแก๊ส ไฟเบาๆนะครับผม ใส่น้ำมันลงไปครับ นิดเดียวพอครับ ใส่พริกแกงครับ เพิ่มรสชาติครับฉีดลงไปครับ ใส่น้ำครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ ใส่ชูรสครับ คนให้เข้ากันนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกครับ เอาไฟหน่อยนะครับ โอ้ยฉุนครับฉุน ใส่กะทิลงไปครับ พอสุกได้ที่เราก็ใส่ใบมะกรูดไปนะครับ กับพริก หยวกที่เราหั่นไว้ครับ อันนี้เครื่องสุกแล้วนะครับ เราก็เอาปลานิลใส่ลงไปครับ ปิดแก๊สครับ แล้วก็เอาอันนี้โรยลงไปนะครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผม ฉู่ฉี่ปลานิลครับผม น่ากินไหมครับเพื่อนๆ ดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับช่องเลื่อยเปื่อย Channel ครับ สวัสดีครับ